ไม่ได้อยู่ตามธรรมชาติของตนโดยโดดเดี่ยว นี่ก็อาศัยจิตของสัตว์โลก เป็นที่เกาะที่ยึดแล้วเกิดขึ้นที่ <coughs> เกิดขึ้นที่นั่น เหมือนกับสนิมที่เกิดขึ้นจากเหล็กแล้วกัดเหล็กให้เสียไปได้เช่นเดียวกัน คำว่าศาสนธรรมนั้น นั่นแหละ คือธรรมชาติเครื่อง ขัดเกลาหรือซักฟอก ชำระล้าง หรือสังหาร แล้วแต่จะนำไปใช้ในกิริยาอันใดที่เหมาะสมกับ สิ่งที่อยู่ภายใน อันเป็นของไม่พึงปรารถนานั้น คำว่าปราบก็หมายถึง สิ่งภายใน นั้น เป็นธรรมชาติที่โหดร้าย ทารุณ ไม่ยอมฟังเสียงแม้เจ้าของ คือตัวเราเองเลย ยังดื้อด้าน หานคิดหานปรุงหานรักหานชอบหานเกลียดหานโกรธ หานโลภ อยู่ต่อหน้าต่อตาทั้งๆที่มีสติ นี่เรียกว่าสิ่งที่ผาดโผน โจรทะยาน อันเป็นฝ่ายต่ำหากเราจะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติของมันนั้น จะมีแต่ความเสียหายโดยถ่ายเดียวจนถึงกับใช้การงานอะไรไม่ได้ ทั้งๆที่หายใจฟอดๆมีชีวิตอยู่นี่แหละแต่เป็นคนที่หมดคุณค่าได้เพราะการปล่อยตามสิ่งเหล่านี้ที่กล่าวมานี้ ด้วยเหตุนี้จึงต้องใช้ใช้คำว่าปราบ กิริยาแห่งการ ต่อสู้หรือปราบปรามสิ่งเหล่านี้เป็นกิริยาที่เด็ดเดี่ยวอาจหาญชาญชัย หรือแก่กล้าสามารถ ไม่สะทกสะท้านไม่อ่อนแอ มีความเข้มแข็งเป็นประจำตน นี่ จึงให้ชื่อว่าปราบ กิริยาประเภทนี้ หรืออาการที่ว่าปราบนี้ใช้กับกิเลสประเภทที่ ฮึกเหิมดังที่กล่าวมานี้ ถ้าประเภทเรียบๆธรรมดา ธรรมะก็เป็นประเภทเรียบๆแต่ให้เหนือสิ่งนั้นอยู่เสมอ ไม่ยอมให้สิ่งนั้นกลับมาทำลายเราได้ นี่เรียกว่าการชำระล้าง หรือการประกอบความเพียรพูดอย่างสุภาพ ทั้งๆกิเลสนั้นมันไม่ได้สุภาพแหละ ประเภทใดก็ตามขึ้นชื่อว่ากิเลส อันเป็นข้าศึกต่อธรรมแล้วจะไม่มีความสุภาพในธรรมชาติของมันเลย อาการใดแสดงออกมา จะเป็นพิษเป็นภัยต่อเราทั้งนั้นนอกจากไม่มีสติ ปัญญา สอดส่องมองดูตามหลักธรรมชาติแห่งความจริงของมันว่ามีโทษหนัก มากเบามากหรือมีพิษภัยมากน้อยเพียงไรเท่านั้นจึงจะไม่อาจทราบได้ ถ้าใช้สติปัญญาแล้วต้องทราบ พิษภัยของมัน ทุกอาการที่แสดงออกมา ไม่เช่นนั้นปราชญ์ทั้งหลายจะไม่ตำหนิเลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นภัยต่อสัตว์โลก พาให้เกิดก็คือสิ่งเหล่านี้ พาให้ได้รับความทุกข์ความลำบากทรมาน ไม่มีสิ้นสุด ไม่มีจุดหมายปลายทางก็คือสิ่งเหล่านี้ ท่านพิจารณาเห็นโทษของมัน ทุกแง่ทุกมุมจนไม่มีชิ้นใดเหลือเลยที่จะ ไม่ทรงทราบด้วยพระญาณทุกๆพระองค์ของพระพุทธเจ้าและทุกๆองค์ของพระสาวก ท่านทราบโทษของมันได้ดี พอ จึงได้ประกาศธรรมเครื่องสังหารเครื่องประ ชำระล้าง หรือ เครื่องประหัตประหาร ลงเป็นเสียงเดียวกัน พระพุทธเจ้าไม่ว่าพระองค์ใดไม่เคยชมเชย สิ่งที่เป็นข้าศึกต่อธรรมที่ให้ชื่อว่ากิเลสนี้ว่าเป็นของดีมีคุณค่ามีราคาเลย ไม่ว่าจะเป็นพระองค์ใด ตรัสรู้มาแล้วตรัสรู้ก็ตรัสรู้ รู้แจ้งเห็นจริงทั้งโทษทั้งคุณ ของกิเลสและธรรมนั่นแหละ การประกาศธรรมะจึงต้องนำความจริงที่ทรงรู้ทรงเห็นแล้วอย่างเต็มพระทัยนั้นออกมาประกาศสอนโลกให้ตรงตามความจริง เมื่อตรงตามความจริงแล้วจึงไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ประกาศศาสนธรรม ที่ผิดเพี้ยนไปจากกันแม้นิดหนึ่งเลย ส่วนใดที่ถูกต้องและส่วนใดที่แยกแยะกันบ้างท่านก็ประกาศเอาไว้เช่น พระชนมายุ บางองค์ก็มีพระชนมายุยืนนาน เช่นเป็นหมื่นหมื่นปีหรือหลายหลายหมื่นปี นี่ท่านก็แสดงเอาไว้ มีพระชนมายุน้อยดังพระพุทธเจ้าของเรานี้ก็ทรงแสดงเอาไว้นี่คือความแตกต่างกัน แห่ง พระสรีระ และการลงอุโบสถสังฆกรรม ก็มีแตกต่างกัน เช่นเจ็ดปี ย่นลงมาย่นลงมาจนกระทั่งปี หนึ่งลงอุโบสถหนหนึ่ง ก็สามารถยังความสามัคคีแห่งพระสงฆ์ ให้กลมกลืนกันได้จนถึงวาระแห่งการประชุมลงปฏิโมกข์อีกทีหนึ่ง เช่นรอบเจ็ดปีลงสวดปฏิโมกข์ประชุมสงฆ์ สักครั้งหนึ่ง อย่างนี้พระสงฆ์ก็อยู่ได้ด้วยความสงบสุขไม่มีความแตกร้าวสามัคคีกัน จนย่นลงมาจนถึงพระพุทธเจ้าของเรา สิบห้าวัน ประชุมสงฆ์ลงอุโบสถสักหนหนึ่ง พอดีแก่ความทรงอยู่ของพระสงฆ์ ไม่แตกร้าวสามัคคีท่านมากกว่านั้นหรือนานกว่านั้นไม่ได้ นี่ พระองค์ก็ประกาศเอาไว้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างนี้ ส่วนศาสนธรรมไม่ว่าฝ่าย โทษไม่ว่าฝ่ายคุณที่ทรงแสดงออกเหมือนกันหมด เฉพาะอย่างยิ่งแสดงแต่เรื่องของกิเลสซึ่งเป็นภัยต่อสัตว์โลกทั้งนั้น ธรรมทั้งหมดเป็นเครื่องชำระสะสางกิเลส อันเป็นตัวพิษตัวภัยต่อสัตว์โลกโดยถ่ายเดียว หากว่าธรรมชาติ นี้ได้หลุดพ้นไปแล้วการแนะนำสั่งสอนก็หมดลงทันทีเช่นพระพุทธเจ้าเช่นพระสาวกอรหันต์ องค์ใดที่ได้สำเร็จแล้วองค์องค์นั้นก็เป็นอันว่าหมดปัญหาได้ผ่านพ้นไปแล้วไม่มีคำว่ากำเริบ ไม่มีคำว่าจะจะมีกิเลสต่อไปอีกหรือสืบภพสืบชาติเกิดแก่เจ็บตายเหมือนดัง ดังที่จิตซึ่งเป็นสามัญ อยู่แต่ก่อนนั้นเลย นี่ นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านสอน ท่านตำหนิเป็นเสียงเดียวกัน การชมเชยก็เป็นเสียงเดียวกันชมเชยเรื่องเรื่องธรรมชมเชยเหตุคือการดำเนินเพื่อความพ้นทุกข์ ชมเชยการดำเนิน เครื่องมือคือสติปัญญา ศรัทธาความเพียรให้มีความเข้มแข็ง มี อย่ามีความอ่อนแอ เชื่อในเหตุในผลตามที่พระองค์สอนไว้แล้ว สติใช้เสมอประจำความภาคเพียรปัญญาเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะแทงทะลุสิ่งที่ปิดบังลี้ลับทั้งหลายมาแต่ก่อน ให้ กระจ่างแจ้งขึ้นมาด้วยปัญญาดังท่านสอนไว้ว่านัตถิปัญญาสมาอาภา ความสว่างกระจ่างแจ้งเสมอด้วยปัญญาไม่มี คือไม่มีความสว่างใดจะเสมอด้วยปัญญานี่เลย พระอาทิตย์จะมีกี่ร้อยดวงก็ตามจะส่องลงมา ถึงแค่ ที่เปิดเผยเท่านั้นที่ปิดบังลี้ลับหรือเป็นที่กำบัง เช่นในถ้ำ เงื้อมผาเป็นต้นพระอาทิตย์ก็ไม่สามารถที่จะ ส่องทะลุเข้าไปได้แม้จะมีร้อยดวง ก็ไม่มีความหมายแต่ปัญญานี่สามารถแทงทะลุปุโปร่งไปหมดในบรรดาสิ่งที่เป็น สิ่งที่มีทั้งหลายและเฉพาะอย่างยิ่งคือสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อใจได้แก่อธรรม ในศัพท์พระพุทธศาสนาท่านให้ชื่อว่ากิเลส จะมีเป็นส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดขนาดไหนจะไม่พ้นสติปัญญานี้ แทงทะลุปุโปร่งและทำความสว่างกระจ่างแจ้งตลอดถึงการปราบปรามหรือชาล้างให้หมดสิ้นไปได้ โดยตลอดทั่วถึงนั้นเป็นอันไม่มีต้อง กระจายไปหมดนี่ชื่อว่าปัญญา ความสว่างกระจ่างแจ้ง นั่นอะไร ทุกท่าน ที่มาปฏิบัติ จงน้อมใจ ลงสู่สวากขาตธรรม ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วจะไม่ผิดหวังในการดำเนิน แต่ในขณะเดียวกันระวังอย่าให้สิ่งที่เคยมีอำนาจ ฉลาดแหลมคมเหนือเราอยู่แล้ว คอยแทรกหรือสวมรอย ในขณะประกอบความเพียรจะไม่ได้ผลประโยชน์อันใดเลย นี่สำคัญอยู่มาก การประกอบความเพียรที่ว่าความเพียรคือว่าเพียรทุกด้าน สติก็เพียรให้มีเพียรให้สืบต่อ ปัญญาถึงการจะใช้ก็เพียรพินิจพิจารณาอย่าลดละจนเป็นที่เข้าใจในแง่แห่งธรรมทั้งหลาย การพิจารณาสกลกายนี้ นี่เป็นสำคัญเรียกว่าชัยสมรภูมิท่านจึงบอกว่ากาย กายคตาสติคือสติตามรู้ในกาย จะเป็นทุกสัตว์ทุกส่วนหรือแต่ส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตามแต่จะสามารถกระจายไปได้หมด รวมลงในกฎแห่งอนิจจังทุกขังอนัตตาอสุภะอสุภังไม่พ้นจากนี้ไปได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นหลักธรรมชาติของมันเต็มไปด้วย ที่กล่าวมานี้อยู่แล้ว เป็นแต่เพียงว่าจิตของเราไม่ มองข้ามไปข้ามไปหาสิ่งไม่มีหาสิ่งไม่เป็น คือกิเลสเป็นตัวจอมปลอมจะหาเสกสรรปั้นยอแต่สิ่งไม่มีไม่เป็นมาหลอกลวงสัตว์โลก ที่โง่เขลาบอดปัญญาจึง ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยถ้าเรื่องถ้ากิเลสหลอกลวงแล้วจะจะล้มละนาวตามๆกันไปหมด ไม่ว่าจะได้รับความเสกสรรปั้นยอหรือสรรเสริญเยินยอมา สูงขนาดไหนจดฟ้าก็ตามว่ามีความรู้ชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นไหนก็ไม่พ้นที่จะล้มละนาวไปตามกิเลส ตัวหลอกลวงจนได้แหละ นี่ นี่เราจะเห็นได้ชัดๆอย่างนี้ เป็นสิ่งที่ละเอียดมาก หลอกสัตว์โลกได้ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของกิเลสมันจะ ปลอมแปลงเรื่องต่างๆมาไม่ได้เอาความจริงมาพูดไม่ได้เอาความจริงมาหลอกไม่ได้เอาความจริงมาให้เรารู้เราเห็น มันจะเอาความแต่ความจอมปลอมทั้งนั้นมาร้อยทั้งร้อยเพราะตัวกิเลสก็เป็นตัวจอมปลอมอยู่แล้ว สิ่งที่มันแสดงออกมาจึงหาความจริงไม่ได้เพราะตัวมันเป็นหลักแห่งความจอมปลอมการแสดงออกมาทุกแง่ทุกมุมทุกอาการจึงออกมาด้วยความจอมปลอม หลอกลวงเท่านั้นหาความจริงไม่ได้ อ้าวถ้าเราอยากทราบชัด ว่ากิเลสกับธรรมต่างกันอย่างไรธรรมคือความจริงแสดงออกมาแต่ความจริงล้วนๆกิเลสคือความปลอมสิ่งใดไม่ปลอมกิเลสไม่แสดง จะแสดงตั้งแต่ความจอมปลอมเท่านั้นเพราะกิเลสเป็นตัวปลอมอย่างนี้ในภายในร่างกายของเรานี่เอาดูสิ เกศาเป็นยังไง มันสวยมันงาม ที่ตรงไหน ที่เกิดมันเป็นสถานที่เช่นไร ที่อยู่เป็นสถานที่เช่นไรอาหารเครื่องหล่อเลี้ยงตัวของมันให้ทรงตัวอยู่ในร่างกายของเรานี้เป็นอย่างไร และสถานที่เกิดของผมเป็นอย่างไรบ้าง ขนเล็บเหล่านี้ เป็นยังไงสถานที่เกิดที่อยู่ของมันตัวของมันเองเป็นยังไง มันสดสวยงดงามดังที่สิกิเลสเสกสรรปั้นยอไหม พิจารณาข้าวจนกระทั่งถึงหนังเอาหนังเขาหนังเราหนังหญิงหนังชายมันแตกต่างกันที่ตรงไหน ทำไมจึงได้ติดได้ผันได้รักได้ชอบได้หลงไหลใฝ่ฝันเสียนักหนาไม่มีความจืดความจางตั้งแต่กับไหนกันใดแล้ว หลงหนังหลงสิ่งเหล่านี้หลงมานานแสนนานแล้วทำไมไม่มีวันอิ่มพอ นี่แล้วมันสวยมันงามที่ไหนดูที่เรื่องของกิเลสเสกออกมา แล้วเราติดตามที่มันว่านั้นไหม ส่วนธรรมท่านว่ามันหาความสาระแก่นสารไม่ได้แล้วมันหาความสะอาดสะอ้านไม่ได้หาความสวยงามไม่ได้ทั้งที่เกิดที่อยู่ของมัน มีแต่สภาพปฏิกูลโสโครกมีแต่สิ่งที่แปรสภาพไปหมดอนิจจังก็อยู่ตรงนี้ทุกขังก็อยู่ตรงนี้อนัตตาก็อยู่ตรงนี้หาสัตว์หาบุคคลที่ไหนมี นี่คือธรรมท่านกล่าวตามหลักความจริงแต่กิเลสคือตรงกันข้ามทั้งนั้นหนึ่งเป็นของสวยของงามอ้าวถ้าว่าเป็นหนึ่งสองว่าเป็นของจีรังถาวรเหมือนกับสิ่งเหล่านี้จะไม่แตกไม่ดับเลยสามสัตว์บุคคลเต็มอยู่ในนี้หมด ไม่ว่าอะไรอยู่ในนี้หมดอยู่ในนี้หมดอันใดที่เป็นสิ่งจอมปลอมธรรมชาตินี้จะหลอกขึ้นมาหลอกขึ้นมา นี่เราที่หลงอยู่แล้ว ถูกมันควบคุมอยู่ตลอดเวลาจึงหาความจริงไม่ได้ภายในจิตใจแล้วจะหาความสุขความสบายที่ไหนมีก็ต้องมีแต่จอมปลอมจอมปลอมสุขก็จอมปลอม มันเสกสรรปัญญานั้นมาหลอกอันนี้มาหลอกพอให้เคลิบเคลิ้มหลงไหลไปเสียว่าเป็นความสุขสักนิดหนึ่งนิดหนึ่งนอกจากนั้นมีแต่ฟืนแต่ไฟเผาเราทั้งเป็นเป็นยังไง เอามาเทียบดูที่นี่แหละหลักสัจธรรมของพระพุทธเจ้ากับ ความจำปลอมของกิเลสมันหลอกลวงอยู่ในภายในกายของเราอันเดียวนี้ แล้วที่นี้ย่นเข้าไปสู่ จิตอ้าวจิตเป็นยังไงอาการของจิตออกมาแต่ละอาการมีแต่อาการที่หลอกลวงตัวเรา คนนั้นก็หลอกคนนี้ก็หลอกใครเห็นอะไรก็ตามได้ยินอะไรก็ตามจะต้องย้อนเข้ามาหลอกภายในจิตใจหลอกภายในจิตใจนี่อยู่ด้วยอารมณ์อันแห่งหลอกหลอนหาความจริงไม่ได้ไม่ว่าเขาว่าเราไม่ว่าสัตว์ตัวใด อยู่ด้วยอำนาจของกิเลสหลอกลวงเนี่ย เราพิจารณาเลยสิแล้ว ผลของมันเป็นยังไงโลกอันนี้มีมานานแสนนานใครได้ยินอยู่ที่ไหนว่าโลกอันนี้วิเศษวิโสเลิศเลอมีตรงไหน สัตว์โลกที่อยู่ในที่นี่ตัวสัตว์โลกโลกสัตว์โลกตัวไหนเป็นตัวที่เลิศเลอ เพราะอำนาจแห่งกิเลส ฉุดลากไปนั้นมีตัวใดเลิศเลอมีตัวใดวิเศษวิโส มันมีตั้งแต่ตัวที่จมอยู่ด้วยกันอนิจจังทุกขังอนัตตาจมปลักอยู่ด้วยความทุกข์ความทรมาน นี่ นี่เราพูดถึงเรื่องปัญญา สอดแทรกกันไปกับเรื่องสัญญาความหลอกลวงเจ้าของ พวกสัญญาคือความหลอกลวงไป ให้สำคัญว่าอย่างนั้นให้สำคัญว่าอย่างนี้ปัญญาพิจารณาสอดแทรกเข้าไป แต่กี้นี่พูดได้ถึงแค่ถึงหนัง แล้วเนื้อเอ็นกระดูกเป็นยังไง มันอะไรมันสวยอะไรมันงามมันถึงได้หลงว่านักหนา หลงมาตั้งกับตั้งกันไม่มีความสว่างสางซาบ้างเลย แล้วเป็นยังไง ถ้าไม่เอาธรรมเข้าไปแยกไปแยะไปสอดส่องมองลงไปแล้วจะไม่เห็นความลุ่มหลงของตัวเอง จะไม่เห็นความเลวไหลของตัวเองและจะไม่เห็นตัวหลอกลวงคือตัวของกิเลสที่เป็นอธรรมแทรกอยู่ภายในจิตใจดวงเดียวกันนั้นกับธรรมที่จะเกิดนั้น ถ้าธรรมยังไม่มีอำนาจก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ถูกมันปัดมันเป่า หรือมันเตะมันถีบตก บัลลังก์ไปคือใจตรงนั้นแหละตกลงไป ถ้าธรรมมีสติมี ปัญญาเป็นต้นมีกำลังมาก แล้วก็จะต้อง สิ่งจำปลอมทั้งหลายก็ต้องถูกทำลาย ดังที่กล่าวว่านั้นสวยนี่งามเป็นต้น อันนั้นเป็นนิจจังอันนี้เป็นสุขขังอันนั้นเป็นอัตตา อันนี้เป็นเป็นต้นจะไม่มีอะไรเหลือเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งจอมปลอม เมื่อปัญญาได้หยั่งทราบลงไปแล้วจะเป็นไปตามหลักธรรมชาติคืออนิจจังทุกขังอนัตตา อสุภะอสุภังเกลื่อนไปอยู่ในร่างกายของเราของเขาเกลื่อนไปในโลกธาตุสัตว์ทั้งหลายเกิดแก่เจ็บตายเพราะความหลงของกิเลสที่หลอกลวงนี่แหละ และการเกิดแก่เจ็บตายใครได้ยินว่าใครมีความสุขคนนั้นเกิดสุขมากคนนี้เกิดสุขมาก มีไหมคนนั้นเป็นบรมสุขเพราะความเกิดมีไหมคนนั้นเป็นบรมสุขเพราะความตายมีไหม คนนั้นเป็นบรมสุขเพราะความแก่ข้ามชราชราข้ามค่ามีไหม คนนั้นมีเป็นบรมสุขเพราะโรคภัยไข้เจ็บมีไหมคนนั้นเป็นความสุขเพราะความรักความชังมีไหม คนนั้นเป็นบรมสุขเพราะความเกลียดความโกรธมีไหม คนนั้นเป็นบรมสุข เพราะการปล่อยตัว มีไหม สรุปแล้วหา บรมสุขหาความสุขอันแท้จริงไม่ได้เลย นี่เพราะ อำนาจแห่ง ความลุ่มหลงเป็นที่เป็นไปตามกิเลส ตัวกิเลสจริงๆมันให้ความสุขแก่ผู้ใดเพราะฉะนั้นผู้หลงที่ตามกิเลสจึงหาความสุขไม่ได้ มีเคลือบแฝงเคลือบแฝงไว้นิดๆๆเท่านั้นเหมือนกันกับ เหยื่อเขาใส่ปลายเบ็ดน่ะติดไว้ปลายเบ็ดนั้นให้ปลาตัวโง่หลง แล้วกลืนทั้งเบ็ด พอกลืนลงไปแล้วก็เสร็จมัน ที่ว่าบรมสุขเป็นยังไง ธรรมต่างหากเป็นทางเดินเพื่อบรมสุข เพื่อละสิ่งที่เป็นมหันตทุกข์มหันตทุกข์เหล่านี้ ที่ถามไปตะกี้นี้ว่าอันใดเป็นบรมสุขเป็นบรมสุขมันจะเอาบรมสุขมาจากไหนก็มันเป็นมหันตทุกข์ทั้งนั้น ตั้งแต่ทุกข์เล็กทุกข์น้อยก้าวเข้าไปหาหลักใหญ่ก็คือมหันตทุกข์มหันตทุกข์ทั้งมวลเกิดก็มหันตทุกข์ ความแก่ความชราคร่ำคร่าทุกอย่างก็มหันตทุกข์ ความตายก็มหันตทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่เรื่องมหันตทุกข์มหันตทุกข์บีบคั้นจิตใจอยู่ตลอดเวลา ถึงกับฆ่าตัวตายก็ยังมีเราไม่เห็นหรือใครจะปฏิเสธกันได้แม้แต่ทางหนังสือพิมพ์เขาก็ยังลงอยู่แทบทุกวันเรื่องฆ่าตัวตาย เป็นยังไงมหันตทุกข์ไหม ทุกข์จนกระทั่งจะอยู่ไม่ได้หรืออยู่ไม่ได้ในโลกนี้กว้างแสนกว้าง จะเอาตัวรอดว่าเป็นยอดดีแล้วฆ่าตัวตายยิ่งเป็นมหันตทุกข์อันใหญ่โตซ้ำเข้าไปอีกนี่เพราะความหลงซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างนี้ มันดีแล้วหรือมนุษย์มันดีแล้วหรือโลกอันนี้ เป็นมหันตทุกข์มหันตทุกข์อยู่อย่างนี้ ถ้าไม่แก้ ภายในจิตใจดวงที่ลุ่มหลงอยู่นี้ด้วยหลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงสอนไว้ประกาศกังวานอยู่นี้แล้วจะไม่มีวันพ้นไปได้เลยมนุษย์เราและสัตว์ทั้งหลาย เราอย่าคาด ว่าชาตินั้นชาตินี้อย่าคาดคาดไปเฉยๆด้วยอำนาจแห่งโมหะและสัญญาอารมณ์ที่หลอกตัวเองซึ่งเคยหลอกตัวเองมาแล้วทั้งนั้นแหละ ให้สมหวังไม่สม ถ้าต้องการความสมหวังให้เอาลงที่จุดที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างไรนี่แหละเป็นจุดที่จะสมหวังโดยไม่ต้องสงสัยเอาพิจารณาไปเกสาไปยังไงนักปฏิบัติดูให้ดีโลมานาขาทันตาตะโจดูให้ดีนี่แหละเป็นสถานที่ที่จะให้ดีดจิตใจออกพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายจนถึงขั้นบรมสุขจะไม่นอกเหนือไปจากนี้เลยนี่เป็นแนวทางแห่งบรมสุข หรือสันติธรรม อันราบคาบจะไปจากการพิจารณาอย่างนี้พิจารณาลงไป ความสายแสของจิตสายแสมาตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งถึงวันนี้ทำไมไม่เบื่อทำไมไม่อิ่มพอ จะย้อนจิตเข้ามาสู่ การยับยั้งเพื่อความสงบใจด้วยบทธรรมบทใดบทหนึ่ง เหล่านี้ทำไมจะทำไม่ได้เราเป็นมนุษย์ทั้งคนลูกศิษย์ตถาคตธรรมนี้ไม่ใช่ธรรมพ่ายแพ้เป็นธรรมที่ แก้กิเลสหรือฆ่ากิเลสสังหารกิเลสได้ชัยชนะมานานแสนนานแล้วมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ตลอดถึงสาวกทั้งหลายแล้วได้เคยกระเทือนโลกมาสักกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านพระองค์แล้ว ตั้งแต่ได้ชัยชนะเพราะการปราบกิเลสให้อยู่ในเงื้อมือด้วยอำนาจแห่งธรรมนี้เหตุใดเรานำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติจะเหลวไหลจะแพ้ จะเหลวแหลกแบกแนวไปได้อย่างไงถ้าไม่ใช่เป็นลูกศิษย์ตถาลูกศิษย์พระเทวทัต เราต้องคิดสิการปฏิบัติมีแต่อยู่ไปกินไปเฉยๆคาดนั้นคาดนี้พบนั้นพบนี้จะดีอยากไปที่นั่นที่อยากเท่าไหร่มันก็เป็นเรื่องของกิเลสตัณหาต่อเปล่าไม่ใช่เรื่องของธรรม ถ้าอยากพ้นจากทุกข์จริงๆให้ลงลงตามความอยากคืออยากปฏิพฤติปฏิบัติอยากประกอบความภาคเพียรพิจารณาอะไรพิจารณาให้เห็นจริงเหมือนอยากพ้นทุกข์อยากพ้นทุกข์มากเท่าไหร่ความเพียรยิ่งเด่น เด่นมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นชัดลงไปโดยลำดับลำดา จิตจะดิ้นรนกระวนกระวายกวัดแกว่งขนาดไหนก็ตามถ้าลงได้สติได้บังคับเข้าไปใส่บทธรรมบทใดก็ตามให้อยู่ในนั้นแล้วจะต้องมีความสงบพ้นจาก อำนาจของธรรมคือสติธรรมปัญญาธรรมนี้ไปไม่ได้เลยให้พากัน มั่นใจในการปฏิบัติ แล้วจะได้เห็นความความสุขตั้งแต่สันติธรรมโดยลำดับลำดาในขั้นสมาธิและขั้นปัญญา จนกระทั่งถึงขั้นบรมสุขจะได้ปรากฏสัมผัสที่ใจของเราเองรู้ที่ใจของเราเองเห็นที่ใจของเราเอง พ้นจากใจพ้นจากทุกข์ที่ใจของเราเองเป็นบรมสุขที่ใจของเราเองจะไม่มีที่อื่นใดเป็นบรมสุข จะไม่มีที่อื่นใด เป็น ความสุขความเจริญที่อันยอดเยี่ยมนอกจากใจดวงนี้เท่านั้นดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำลมเป็นลมไฟเป็นไฟดินฟ้าอากาศเป็นดินฟ้าอากาศวัตถุแร่ธาตุต่างๆเต็มโลกธาตุเป็นสิ่งนั้นๆต่างหากไม่ใช่บรมสุขไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ควรจะไปหลงในสิ่งเหล่านั้นไม่ควรจะไปหมายไม่ควรจะไปตื่น ตื่นลมตื่นแล้งเคยตื่นมากี่กับกี่กันแล้วยังจะตื่นอยู่อีกเหรอตื่นไปเท่าไรก็ยิ่งได้รับความทุกข์ความทรมานดังที่เป็นมาแล้วนี่เองไม่สงสัยจะต้องเป็นอย่างนี้โดยแท้ เพราะฉะนั้นจงให้พยายาม ย้อนจิตเข้ามาสู่หลักธรรมทำจิตใจของตนให้มีความมั่นคงต่อบทธรรมทั้งหลายต่อความเพียรเอาจะกำหนดพุทโธก็เอาให้แน่นแน่ลงไปแน่วแน่ลงไปในพุทโธในธรรมบทใดก็ตาม กำหนดอานาปานสติคือลมหายใจเข้าออกก็ให้รู้อยู่กับลมนี้เท่านั้นเหมือนกับว่าโลกธาตุนี้ไม่มี เหมือนกับสิ่งใดๆไม่มีในโลกมีแต่ความรู้กับคำบริกรรมนี้เท่านั้นแต่มันจะสงบไม่ได้อย่างไรจิตนี่ต้องสงบได้โดยไม่สงสัย เอาให้จริงให้จังที่นักปฏิบัติ ทำลุ่มๆดอนๆอยู่ไปกินไปวันหนึ่งวันหนึ่ง แล้วมีแต่ความหวังความหวังหวังอะไรเหตุไม่มีจะเอาความสมหวังมาจากไหนมันไม่ได้สมหวังนะ เราอย่าหลงถูกเราถูกหลอกถูกต้มมานานแสนนานแล้วให้พากันพินิจพิจารณา หาการแสดงธรรมก็เห็นสมควรเท่านี้วันนี้ไม่พูดมากนะ เหนื่อยเหนื่อยแล้ว ดูก่อนโมคคัลลาชไปจงพิจารณาโลกให้เป็นของว่างเปล่าเนี่ย จะไม่ต้องกลับมาสู่โลกนี้อีกนะ คำว่าเป็นของว่างเปล่าคือมันไม่มีไม่มีคำว่าสัตว์ว่าบุคคล ไม่มีอะไรภายในจิตใจมันปล่อยไปซะหมดมองดูใจเจ้าของมันว่างเปล่าไปหมดโลกอะไรวัตถุ และธาตุต่างๆแม้แต่ภูเขาจะ ลูกเท่า ก้อนโลกนี้ก็ตามเถอะมันจะไม่มีในหัวใจมันว่างไปหมดเลย ถ้าใจได้ว่างได้วางแล้วเป็นอย่างนั้น อันนี้ว่า สุญญโต สุญญโตโลกังมองดูโลกให้เป็นของว่างเปล่า ตลอดกาลทุกเมื่อ สดาสโตนั่น ตลอดกาลทุกเมื่อ พิจารณาไปไปตลอดกาลทุกเมื่อแล้ว มันจะได้เห็นความว่างเปล่าโดยหลักธรรมชาติของมัน เต็มที่ นั่น นั่น น่าดูตัวเรียนเนาะ มึงมีตัวเล็กตัวนี้หน่อยไม่ใช่น่ารักทุกตัว เอาตัวใหญ่มามันกัดกันตัวตัวน้อยมามันเป็นระเบิง มันกัดกันตัวนี้เนาะ ก็ดีนึง นิสัยดีเป็นคนละอย่างละอย่างนะ ถ้าดูแล้วดีคนละอย่างละอย่าง คนละแบบละแบบนิสัยมันก็ไม่ซ้ำกันเหมือนมนุษย์เราเนี่ย มนุษย์เราก็นิสัยแปลกๆกัน แต่สรุปแล้วว่าเป็นนิสัยที่ไม่โหดร้าย ไม่กัดไม่อะไรกันไม่แย่งชิงกินอาหารกันนะไม่แย่งอาหารไม่ตะกะตะกามอะไรเลย คุณมึงดูมันเอาดินกันมา มันของแข็งวะนี่ มันเข้าเตาโฟกว้าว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 เอาอ้อมพุ่นอ้อมผีมันยังไปมันเอาอ้อมเตาอยู่ดิ นี่ โอ้เตาตัวเหนียวมึงจะมาเอาเตาไปวะ